สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงความรักนะคะ โดยพี่ฮันนี่นะคะ ก็จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ในการดูดวงความรักเป็นไพ่สีชมพูนี้ค่ะ ซึ่งพี่ฮันนี่ดูนะคะ ก็จะเป็นการดูแบบลัคนานะคะ ก็คือลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีใดนะคะ ให้ดูตามราศีนั้น แต่สำหรับท่านที่ไม่รู้ลัคนานะคะ ก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ ว่า คุณเกิดในช่วงราศีไหนก็สามารถมาดูได้เช่นกัน แต่ว่าความแม่นยำก็อาจจะไม่เท่ากับดูในแบบของลัคนาเนาะ ต้องเรียนให้ทราบว่าบางทีเวลาพูดเนี่ยก็อาจจะติดว่าคนที่เกิดลัคนาราศีนั้นนี้ คนที่เกิดราศีนั้นนี้ก็ขอให้เข้าใจตรงกันนะคะ ว่าดูตามแบบลัคนาเป็นหลัก แต่ถ้าไม่ทราบจริงๆก็สามารถดูในแบบราศีได้เช่นกันนะคะสำหรับคนที่สงสัยว่าลัคนากับราศีนั้นแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ก็มีอาจารย์หลายท่านนะคะ ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ ก็สั้นๆง่ายๆก็คือในเรื่องของลัคนานั้น มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ วันเวลาเกิดด้วยนะคะ ที่จะมาคำนวณเป็นลัคนานะคะ บางคนอาจจะเกิดในช่วงเดือนเมษายนก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนราศีเมษนะคะ ก็ต้องอาศัยดูเวลาเกิดประกอบด้วยนะคะ ก็สามารถดูได้ทาง YouTube นะคะ อันตรงจุดนี้นั้นพี่ฮันนี่ก็ไม่ได้พูดไว้นะคะ แต่ก็จะมีอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยได้อธิบายไว้แล้วนะคะ ค่ะหลายท่านสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมมาฟังดวงของพี่ฮันนี่แล้วพี่ฮันนี่เนี่ย ไม่ได้แบบว่าเปิดหน้าไพ่ให้ดูเป็นในรูปแบบวิดีโอ จะต้องขออธิบายไว้ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคือการที่จะทำวิดีโอเป็นรูปแบบเสียงแล้วก็รูปภาพเนี่ยมันใช้พื้นที่น้อยในการอัปโหลดแล้วซึ่งมันทำให้เวลาในการอัปโหลดเนี่ย ไม่นาน เพราะว่าถ้าเผื่อว่าเป็นวิดีโอที่เราสับไพ่ให้ดูเปิดไพ่ให้ดูแบบนั้นนะคะ ก็จะใช้เวลานาน ทีเนี้ย ก็ต้องบอกกันตรงๆว่าพี่ฮันนี่ก็ไม่ได้ว่ามีเวลาอะไรมากมายเนาะที่มาทำดูดวงอันนี้ก็คือเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แล้วก็ปัจจุบันก็ไม่ได้รับดูส่วนตัวนะคะ ก็เลยคิดว่าการที่ให้ ท่านผู้ฟังเนี่ยได้ฟังดวงเนี่ยก็จะมีการอัปเดตได้บ่อยกว่านะ ก็จะมาพบกันบ่อยๆได้นะคะ เนื่องจากเวลามีจำกัดนั่นเองค่ะ ต้องบอกก่อนพี่ฮันนี่จะดูแบ่งเป็น2อย่างก็คือเป็นกลุ่มคนที่ไม่โสดก็คือคนที่มีคู่แล้ว คนที่แต่งงานแล้ว หรือว่าจะเป็นคนที่มีคนที่เล็งๆกันไว้นะคะ แต่ให้ถือว่าเนี่ยเป็นคนที่เป็นตัวเอกในเรื่องนะเป็นตัวเอกในความรักของเรา เป็นตัวเอกในเรื่องของเรา อันนี้ขอจัดเป็นกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่เรียกว่ามีคู่แล้วนะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นคนโสดที่ยังไม่มีใครนะที่ยังไม่มี ตัวเอกในชีวิตอันนั้นนะขอแบ่งเป็นกลุ่มคนโสดก็แล้วกันนะคะ แล้วก็จะต้องบอกว่าจริงๆแล้วว่าพี่ฮันนี่เวลาดูอะค่ะ ก็คือจะดูแบบ Celtic Cross แต่ว่าเนื้อที่หรือว่าพื้นที่ในการดูเนี่ยมันค่อนข้างจำกัด เวลาวางไพ่มันก็เลยจะดูไม่ค่อยเหมือน Celtic Cross เท่าไหร่นะ ก็ขอให้เข้าใจตรงกันว่าก็วางแบบ Celtic Cross นั่นแหละ แต่ว่า พื้นที่มันน้อยนะคะ เอาล่ะค่ะเดี๋ยวเรามาฟังดวงกันนะคะดวงความรักของเดือนกันยายน 2564 นะคะ ลัคนาราศีกันย์นะต้องขออภัยเดือนนี้มาช้ามาก ก็คือครั้งนี้จะดูให้ ความรักเดือนกันยายนนะคะแล้วก็ไปถึงเดือนตุลาคมด้วยนะดู2รอบเลยก็แล้วกันนะคะ เพราะตอนนี้ก็กลางเดือนกันยายนเข้าไปแล้วเนาะ ความรักของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ เดี๋ยวให้พี่ฮันนี่สับไพ่เนาะ เอาเดือนกันยายนก่อน ความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนกันยายนดูกันยายนก่อนนะคะ นะอุ้ยใบแรกดีเลยนะ ความรักอุดมสมบูรณ์ทีเดียวเดี๋ยวเราค่อยมาดูหน้าไพ่พร้อมๆกันอุ้ยดีจังเลยน่าอิจฉามากๆเลยค่ะ ดีมากดีมาก ความรักดีมากเลย มีไพ่คิดมากขึ้นมามีไพ่คิดมากขึ้นมานะคะ นะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ความรักเดือนกันยายน เมื่อดูหน้าไพ่นะพี่ฮันนี่ดูหน้าไพ่นะ ดีใบแรกขึ้นมาดีเลยนะคะเป็น9เหรียญนะความสุขความอุดมสมบูรณ์นะโอ้โห น่าอิจฉาในเรื่องของเดือนกันยายนนี้นะความรักอุดมสมบูรณ์นะก็มีความรักใคร่ปรองดองกันทีนี้จะบอกว่ามันไม่มีจุดเสียเลยไหมมันก็ไม่ใช่มันก็มีจุดเสียค่ะมันมีจุดเสียตรงที่มันมีไพ่ ที่ไม่ค่อยดีขึ้นมาก็คือ Page of Swords เนาะ นะ ดูจากหน้าไพ่ทั้งหมดเนี่ยพี่ฮันนี่มองว่าจริงๆแล้วอาจจะมีปัญหาเรื่องบุตรบริวารนะในคนที่มีบุตรอะไรเงี้ยหรือว่ามีบริวารเนี่ยอาจจะต้อง วิตกกังวลหรือว่ากลุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวารที่เข้ามาเกี่ยวนะคะอาจจะมีความวุ่นวายหรืออะไรบางอย่างอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะเช่นบางคน มีลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องปวดหัววุ่นวายกับลูกทำให้ ความรักที่มีต่อกันน่ะ ระหว่างคู่รักอ่ะมันอาจจะ น้อยลงไปนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้อะไรประมาณนี้เนาะ นะก็คืออาจจะต้องไปวุ่นเรื่องลูกอะไรประมาณนั้นนะมากกว่าแต่ว่ามันก็มีอีกใบหนึ่งก็คือ The High Priestess นะคือถ้ามองแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนที่เข้ามายุ่งกับความสัมพันธ์นะ คือเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะถ้าเป็นความสัมพันธ์สมมุติว่าเจ้าชะตาเนี่ยเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยคนที่อาจจะมีคนที่เข้ามายุ่งกับแฟนหรือว่าสามีก็อาจจะเป็น ผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าประมาณนี้นะแล้วดูเหมือนเขาเข้ามาเนี่ย ก็อาจจะเข้ามาทางผู้ใหญ่ด้วยนะคะอาจจะเข้ามาประมาณนี้นะ ก็คือ สิ่งนี้มันทำให้คุณเกิดความ วิตกกังวลนะเหมือนไพ่ที่ขึ้นนะคะ9ดาบ9ดาบคือไพ่วิตกกังวลคุณอาจจะวิตกกังวลกับสิ่งนี้นะคะ แต่ถามว่า <coughs> ทั้งหมดนี้มันจะเกิดขึ้นไหมดูตามหน้าไพ่ทั้งมวลมันยังไม่เกิดค่ะในเดือนกันยายนนะ ดูตามหน้าไพ่ยังไม่เกิดในเดือนกันยายน ไม่ได้แปลว่าจะเกิดในเดือนถัดๆไปหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้พูดถึงขนาดนั้น แต่ถ้าให้ดูเฉพาะเดือนกันยายนนะตามหน้าไพ่ยังไม่เกิดขึ้นแต่ความทุกข์ใจเนี่ยเกิดขึ้นกับคุณแล้วตอนนี้มันทำให้คุณมีความทุกข์ใจไงคะเพราะฉะนั้น ช่วงนี้ก็ต้องดูแลจิตใจนิดนึง นะ อ่ะไหนๆก็พูดกันมาถึงตรงนี้แล้วอย่างที่บอกว่าพี่ฮันนี่เนี่ยจะดูแบ่งเป็น2แบบก็คือกลุ่มคนโสดกับกลุ่มคนไม่โสดนะอย่างที่เคยพูดไปว่าคนโสดก็คือคนที่แต่งยังไม่ได้แต่งงานไม่มีใครเลยนะคะส่วนคนที่กลุ่มไม่โสดก็กลุ่มที่มีคนที่เล็งๆอยู่แล้ว หรือว่ากลุ่มที่มีแฟนหรือว่ากลุ่มที่แต่งงานแล้วถ้าเมื่อกี้พูดไปถึงกลุ่มไม่โสดก่อนนะเนาะถ้าให้พูดยาวไปถึงกลุ่มไม่โสดก่อนเนี่ยมองในภาพรวมช่วงนี้อาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยเข้ามายุ่งในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นลูกที่วุ่นวายมากขึ้นหรือว่าอาจจะเป็นคนอื่นจริงๆมือที่3จริงๆก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าหน้าไพ่มันบอกอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้คุณก็คิดมากแล้ว นะคะแต่เดือนนี้มีอะไรเกิดขึ้นมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นไหมก็บอกว่ายังไม่มีนะคะส่วนคนโสด ช่วงนี้รู้สึกเหมือนว่าสุขสบายกายใจดีเนาะ ก็คือแฮปปี้แล้วอะกับสถานการณ์ในปัจจุบันถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมจริงๆมีค่ะแต่คุณไม่เอา คุณจะรู้สึกจุกจิกใจแล้วก็รู้สึก รำคาญว่างั้นเถอะถ้ามีคนที่เข้ามาใหม่ประมาณนี้นะคุณจะ คือมันสร้างสีสันมันสร้างความสุขความสนุกให้คุณได้แต่ว่าเมื่อแบบเหมือนเมื่อเราตั้งใจจะสร้างความสัมพันธ์ในฐานะที่เจ้าชะตาน่ะอาจจะเป็นคนที่โตกว่าไง แล้วพอมีเด็กเข้ามาตอนแรกมันก็มีสีสันมีความสุขสนุกสนานดีอยู่แต่ทีนี้เสร็จ ไปสักระยะหนึ่งอ่ะมันก็รู้สึกไม่ชอบอ่ะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามาแต่คุณไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่ นะคะนะอันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของความรักในเดือนกันยายน <coughs> ขออภัยเดือนกันยายนนะอ่ะเดี๋ยว พี่ฮันนี่ดูให้ต่อเลยของสำหรับเดือนตุลาคมนะ รอบนี้มา2เดือนเลยเพราะว่าพี่ฮันนี่มาช้านะคะเดี๋ยวสับไพ่ใหม่แป๊บหนึ่งนะคะ เรามาดูความรักเดือนตุลาคมกันต่อเลยนะชาวลัคนาราศีกันย์ นะ ขอเรียงไพ่สักครู่หนึ่งนะคะ หน้าไพ่ดีทีเดียวค่ะ ดีมากในเรื่องของความรักนะต้องบอกก่อนว่า ในเรื่องของความรักนะ อันนี้พี่ฮันนี่ไม่ได้ดูต่อเนื่องจากเดือนกันยานะโอเคนะมันไม่ได้เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกันนะอันนี้แยกดูเป็นเดือนๆไปสำหรับเดือนตุลาคมนะ ตามหน้าไพ่อะค่ะ ตามหน้าไพ่ที่ขึ้นอะดีทีเดียวนะแต่ทีนี้มันเหมือนมี การงานหรืออะไรที่มันเข้ามาที่มันทำให้คุณรู้สึกว่า มันหนักอะ ดูแล้วการงานที่มันเข้ามามันทำให้คุณรู้สึกว่ามันหนักก็เลย อาจจะทำให้ความรักแบบเหมือนจืดจางลงหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยทำให้ช่วงเดือนตุลามันดูเหมือนไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ด้วย ก็คือถ้าเทียบกับกันยาว่าจะไม่เทียบแล้วนะเทียบกับกันยาเนี่ยดูว่ากันยามีความสุขมากกว่าแต่ในเดือนตุลาน่ะมองดูแล้วอะไม่มีใครเข้ามาแผ่วพานแล้วล่ะ แต่คุณก็ยังกุ้มอกกุ้มใจอยู่ดีด้วยความ อันเนี้ย ที่มีสี่ดาบเนี่ยค่ะก็ยังทำให้คุณรู้สึกไม่สุขสบายไม่สบายใจอยู่ดีเพราะว่าปัญหาในเดือนตุลาคมที่มันเข้ามาเป็นเรื่องเงินค่ะคุณ นะถ้าที่ดูตามหน้าไพ่เนี่ยปัญหาที่เข้ามาในเดือนตุลาคมเป็นเรื่องเงิน มันเหมือนคุณจะได้เงินอะไรบางอย่างแต่ว่ามันล่าช้า นะนี่ขนาดดูความรักนี่ไพ่เงินขึ้นมาก็ต้องอ่านให้เขาสักนิดหนึ่งนะ คุณพยายามทำงานหนักเพื่อให้ได้เงิน มาแต่ทีนี้เงินมันมาช้า สิ่งนี้มันทำให้ความสัมพันธ์ด้านความรักเนี่ย จะจืดจางลงนะในเดือนตุลาคมนะถามว่าความรักที่มีให้กันเนี่ยมันยังดีไหมมันยังดีค่ะแต่ความเครียดเนี่ยเรื่องการเงินอ่ะมันทำให้ไม่ค่อยได้แบบหวานแหววกันสักเท่าไหร่ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็เลยเหมือนว่าบางทีในใจคุณด้วยอ่ะก็รู้สึกว่า ค่อนข้างเรียกร้องแบบ สนใจฉันบ้างหรือว่ารักฉันให้มากขึ้นหน่อยได้ไหม ฉันเครียดฉัน เครียดเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยอยากได้คนที่ให้กำลังใจหรืออะไรประมาณนี้ค่ะทีนี้เนี่ย กำลังใจอาจจะมาไม่ทัน <laughs> เหมือนเงิน กำลังใจอาจจะมาไม่ค่อยทันอะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจจะน้อยอกน้อยใจกันบ้างแต่ก็ไม่ได้แปลว่าความรักจบลงเนาะแต่สิ่งนี้มันทำให้คุณรู้สึกเครียดแล้วก็เหมือนน้อยใจประมาณนี้ค่ะก็เลยทำให้ความรักเนี่ยในเดือนตุลาคมเนี่ย ถามว่าอารมณ์ความรู้สึกมันดีกว่าเดือนกันยาไหมนะพี่ฮันนี่ว่าจริงๆเดือนกันยาน่ะมันมีคนอื่นเข้ามาก็จริงแต่ว่ามัน ความรู้สึกมันดีกว่าเดือนตุลาที่มันอาจจะไม่มีคนเข้ามาแล้วล่ะ แต่เรามันมาเครียดเรื่องเงินเรื่องงานไงทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าความสุขด้านความรักที่มีมันน้อยลงคุณรู้สึกน้อยใจคุณรู้สึกอยากได้รับการเอาใจใส่มากกว่านี้นะจะเป็นแบบนี้แต่ถามว่าเขารักคุณไหมเขารักคุณนะ เขารักคุณมันมีไพ่ The World The Sun ขึ้นเนี่ยเขารักคุณแน่นอนทีนี้เนี่ย แต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะมันจะมีอุปสรรคด้านอื่นมันทำให้ความรู้สึกของเราเนี่ยน้อยใจมากกว่าปกตินะส่วนในแง่ของคนโสดนะ คนโสดที่ยังไม่มีใครเลยนะก็ ถามว่ามีคนเข้ามาไหมนะพี่ฮันนี่ดูว่าช่วงนี้คุณจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานมากขึ้นนะ มีความสุขด้วยนะกับการไปทุ่มเท การงานการเงินประมาณนี้นะมีคนเข้ามาไหมเหรอถามว่ามีไหมเลยอย่างนี้นะมีไหมเลย มันมีอ่ะแต่ว่าเขาเหมือนไม่ค่อยแสดงตัวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ค่อยแสดงตัวอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าจะให้ถามว่าเดือนกันยากับตุลาอันไหนจะมีคนเข้ามาคิดว่ากันยาน่าจะมีโจ่งแจ้งมากกว่าแต่คุณก็รำคาญเขาแต่พอเดือนตุลาเนี่ยคนก็ไม่ค่อยเข้ามาหรือเขาแบบ ถอยไปนิดนึงละอะไรเงี้ยคือยังชอบเราอยู่แต่แบบ ถอยได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยก็เลย ดูเหมือนไม่ค่อยเห็นตัวสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะ ถ้าถามความรักของคนโสดนะกันยากับตุลาเนี่ยคิดว่ากันยาจะชุ่มฉ่ำหัวใจมากกว่าไม่มีเด็กเข้ามาไงแต่ตุลาเนี่ย เด็กมันถอยแล้ว <laughs> เด็กมันก็คงแบบแอบดูเราอยู่เราอาจจะตอบสนองช้าหรือเปล่าก็เลยไม่ได้มีบทบาทอะไรขึ้นมามากนะ โอเคนะนี่ก็คือดวงความรักนะคะนะของลัคนาราศีกันย์นะเดือนกันยายนแล้วก็เดือนตุลาคม 2564 ค่ะ